สวัสดีทุกคนเลยจ้า ใครชอบเดรสปัน วันนี้ต้องมา F แล้วแหละอะตัวเองค่ะรุ่นของเขานะเฟมเปิดต่อเมื่อกี้เลยนะ อันนี้ของเฟมก็คืองานคอจีนเนาะแขนสั้น รุ่นนี้น่ารักมากๆนะคะ มีสีสีอะทุกคน เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ อันเนี้ยจะมีสีสีก็คือจะมีเหลือง มีชมพู มีขาว แล้วก็มีกลม สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้ยาวยี่สิบเก้านิ้ว งานน่ารักค่ะ งานผ้าสปันเนาะ เข้ามาแล้วแชร์ให้แฟมก่อนนะคะ สองร้อยยี่สิบบาท ไม่มีค่าส่งนะคะ ตัวนี้หน้าอกสี่สิบสี่ งานเดรสสปันแฟมแจ้งก่อนเนาะ ทุกคนอาจจะดูว่าสมมติว่าเราหน้าอกสามสิบหกใช่ไหมสมมุตินะ แล้วเราแบบว่ามาฟังแฟมพูดแล้วแฟมบอกว่าหน้าอกสี่สิบสี่ มันอาจจะดูเหมือนใหญ่ใช่ไหมแบบโอ้โห อกสี่สิบสี่เลยเหรอได้ค่ะ พี่พี่อ้วนตัวกลมคนท้องใส่ได้ค่ะ แบบว่าอุ้ยหน้าอกสี่สิบสี่เลยเหรอ เราหน้าอกสามสิบหกอะไรอย่างนี้นะ ตัวเองไปบอกว่าเดรสสปันอะเป็นเดรสที่คนตัวเล็กอะใส่แล้วน่ารัก คนคนอวบอะใส่แล้วสวย สองร้อยยี่สิบบาทท้องใส่ได้ค่ะ แต่จะเอารุ่นยาวๆไปนะ เดี๋ยวแฟมเอารุ่นแบบยาวสามสิบสองให้ ถ้านี้ใส่ท้องคุมท้องไม่ได้ ก็ได้อยู่แต่ว่าอาจจะแบบว่าเนี่ย ตรงนี้นิดนึง ท้องใส่ได้ เต็งสูงมากไหมอะ ถ้าสูงเต็งต้องเอาความยาวสามสิบสองนะคะ แฟมหน้าอกแค่สามสิบสองเองค่ะ เนาะ แฟมอกสามสิบสอง ไอชุดเนี้ยที่แฟมใส่อยู่คือหมายเลขสี่ เดรสสปันแฟมมีถึงสามสิบแบบนะคะ วันนี้นะ เดี๋ยวแฟมเปิดไปละส่วนหนึ่งเนาะ คือคลิปที่แล้วนะ เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาสามารถดูคลิปที่แล้วได้ ส่วนใครที่เข้ามารอบนี้อ่ะดูคลิปนี้ก่อนก็ได้นะคะ คลิปนี้จะเป็นงานที่ยังไม่มีในคลิปที่แล้ว ส่วนงานงานคลิปนี้ก็จะไม่มีของคลิปที่แล้วเข้ามาเนาะ เพราะฉะนั้นสามารถดูได้ทั้งสองคลิปนะแฟมจะต่อของงานรอบเมื่อกี้เลยนะคะเนาะ จะแบบไม่ซ้ำเดิมนะอ่ะใครรับลายที่แฟมใส่ F มาได้นะคะ มีสีกลม สีขาว สีชมพู แล้วก็เหลือง หน้าอก สี่สิบสี่ เอว free size สะโพก free size ใครที่เป็นคนอ้วนเนาะ เออไม่ใช่คนอ้วน ที่เป็นคนท้อง เออ ที่ท้องที่เอาที่มันยาว สามสิบสอง นิ้วไปนะ เดี๋ยวแฟมแจ้งว่ารุ่นไหนยาว สามสิบสอง นะคะ อ่ะ รุ่นนี้ค่ะ F มาได้เลยนี้เป็นงานคอจีนสองร้อยยี่สิบบาท อันเนี้ยคุมท้องได้ ถ้าเป็นชอบตัวนี้นะ ตัวนี้ความยาว สามสิบสอง นิ้วลายนี้คือลายขายดี อืม หน้าอก สี่สิบสอง นะคะ เอว free size สะโพก free size ยาว สามสิบสอง นิ้วค่ะ ทุกคนใครเอวเล็กๆก็คือรูดเนาะ รูดเอวตามขนาดเอวของเรานะ แล้วทุกอย่างมันจะเข้ารูปเองเนาะ ไม่ต้องตกใจว่ามันจะใหญ่นะคะ งานจะเป็นงานผ้าสปัน งานรุ่นนี้ใส่สบายเนาะ เวลาอากาศร้อนๆก็คือใส่สบายนะ ผ้ามันจะเป็นผ้าแบบว่าบางๆเย็นๆ แต่ว่าบางในที่นี้คือไม่เห็นข้างในนะ แฟมใส่เบอร์อกสีดำเนาะ ใส่กางเกงยีนสีดำก็คือมองไม่เห็นนะ อ่ะ รุ่นนี้คือรหัสเลขเจ็ด มีด้วยกันสี่สีคือกลม เหลือง ฟ้า แล้วก็ขาวเลย น่ารักจริง กรมเหลืองฟ้าขาวผมให้ดูมันจะเป็นแบบแต่งแต่งแขนเป็นแบบได้สีสีตัวนี้สวยนะ เวลาน่ารัก อันนี้อกสี่สิบสี่ใส่ได้ ตัวนี้หน้าเพจเฟมลงไว้นะ ใครชอบแบบไหนหน้าเพจเฟมจะลงสินค้าไว้บางแบบ สามารถเอาแบบอะไปบอกกับแอดมินได้นะให้แอดมินดูของให้นะคะว่าแบบนี้ยังเหลือไหมเพราะว่า ขายหมดไปแล้วค่อนข้างหลายตัวนะคะอ่ะ ของเขารหัสหนึ่งสองของแบมนะ ของแบมรหัสหนึ่งสองจะมีเขียวมิ้นท์สีเหลืองเข้มเหลืองอ่อนสีกรมแล้วก็ขาวอันนี้ก็สวยตัวเอง สีขาวสวยมากๆแล้วทุกคนดูมันเป็นขาวที่ไม่บางเลยอกสี่สิบสี่เอว free size นะคะเอวประมาณสี่สิบสองอะ สะโพกก็ free size ของแบมยาวสามสิบสองนิ้วนะคะรหัสคือหนึ่งสองถ้าใครรับรุ่นแฟม F มาได้นะสองร้อยยี่สิบบาทมีเขียวนะคะเหลืองเข้มเหลืองอ่อนกรมแล้วก็ขาวใครที่เป็นลูกค้าใหม่แฟมฝากกดติดตามหน้าเพจด้วย รับ F ได้เลยนะตัวนี้อกอยู่ที่สี่สิบสี่ค่ะ เอว free size แล้วก็สะโพก free size คอจะเป็นแบบงานคอวี เฮ้ยแต่ว่าตัวนี้สวย ลายอันนี้ลายใหม่เหมือนกัน นี่รับ ซี เอฟ มาได้เลยนะคะสองร้อยยี่สิบบาทตัวนี้ความยาวสามสิบสองนิ้วค่ะอกสี่สิบสี่เอว free size สะโพก free size เนาะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สีนะคะรุ่นนี้ก็จะมีสีขาวเนาะสีกรมสีเหลืองแล้วก็ตามด้วยสีชมพูตัวเองน่ารักลายที่เขาใส่อ่ะเดี๋ยวเขาให้ตัวเองดูลายใกล้ๆนี่ ลายน่ารักมากๆนะคะลายนี้นะใครรับ F มาให้แฟมได้เลยนะคะสองร้อยยี่สิบบาทค่ะ ชอบสีนี้มากเลย สีชมพูอ่ะน่ารัก อ่ะใครรับงานรุ่นนี้ F ได้อันนี้คือหมายเลขสองเดี๋ยวแฟมวัดหน้าอกแป๊บนึงนะ ตัวนี้จะหน้าอกอยู่ที่สี่สิบสี่ค่ะโห สี่สิบหกยังใส่ได้เลยรุ่นนี้เนาะอ่ะหน้าอกสี่สิบสี่นะคะรุ่นนี้จะมีสีกรม ฟ้าขาวแล้วก็เหลืองหมายเลขสองนะคะอกสี่สิบสี่เอว free size แล้วก็สะโพกนะเป็นลายของตัวชุดคือน่ารักมากๆเนาะมันจะดูเหมือนแต่งแบบว่าโค้งๆใช่ไหมสวยมากนะคะตัวนี้นะอ่ะใครรับ F มาได้นะคะหมายเลขสองเนาะสองร้อยยี่สิบบาท